สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศหลังหวยออก เป็นจั่งใดพ่อลุงหมานบ่
ได้ทุนคืน
บ่ดีตัวได้ทุนคืนเนาะ
แค่อยู่ได้ทุนคืน มันกินมาสองงวดได้ทุนคืนงวดนี้
มื้อนี้พ่อลุงมา เป็นจั่งใดสถานการณ์ จ่าโจกโคก
ราบรื่น
ราบรื่นบ่
งั้น 77 เนี่ย
มื้ออื่น
ไวๆเด้ไวๆ77
มื้ออื่นพ้อกันอยู่
เสือไวๆ
งานรับเชิญครับของศิลปินภูไท อยู่ คำม่วงกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็ไปต่อที่ จังหวัดนครพนม นครพนมนี่ นานๆทีครับ
อำเภอบ้านแพงบ่
อำเภอหยังบ่ทันได้เบิ่งบ่แม่น
ของอันนั้นไหม
บ่ทันได้เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งอีกทีหนึ่งครับอยู่นครรู้แต่ว่าอยู่นครพนม
บ้านห้าง
ประธานห้างมื้อใด
บ่คนละเดือนตั่ว
คนละมื้อคนละเดือนเนาะ
ตัวนี้น่าจะเป็นงาน แข่งเรืองานหยังเขาบ่หรือจั่งใด
ของพวกประธานห้างเด้ ที่เพิ่นท่านเรียนนั่นไปดี
บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ย่าง มื้อนี้
เนื้อมันไปใส่เบิดคือมีแต่วิญญาณมัน
มันก็เลี่ยออก
ย่างเป็ด
มันเลี่ยออก
เนื้อเอาไปลาบเด้
เอาไปละมันหน่อย
เป็ดสองตัวครับ
เป็นวิญญาณ
เป็ด อย่างดีเลยเป็ดไข่พร้อมเลยไข่ในท้องนะ ย่อยบุบๆเลย มัน ย่างเป็ด ย่างเป็ดลาบเป็ดครับ ลาบเป็ดกำลัง เตรียม ลาบเป็ด เป็ดสองตัวครับ หนัง ตัวนี้กำลังต้ม ต้มถ่า บ่ได้เปิดไฟครับแมงหลาย จักหน่อยจั่งสิเปิด เปิดหลอดเดียว แนมบ่ค่อยเห็น โอ้คือฮอดพ่อนนท์เด้ลาบเป็ด พ่อนนท์พ่อชิตะ เป็ดใหม่ๆครับ มีลาบเลือดนำจักหน่อย ใส่ว่าไปขุดเหยื่อมาใส่เบ็ด
นะ
ขุดแล้วบ่
นี่ตามกินได้เด็ด
โอ้ยปลามันบ่กินเด้อเด้อมันกินยามนี้ตั่ว
ใส่ขุดเลย
คันเจ้าบ่อยากเมื่อยสักเอาดีกว่า
ไปซักเอาบ่ เนี่ย มึงได้น้ำไหลตาทัวน้ำเฉย
ปลาดุกหลายคักปลาคอน้อย ปลานิลปลาหยังก็มีเด้
มันบ่คือฝนตกเด้สัตว์ป่า
นะ
ฝนตกปลามันแล่น
แต่ว่าคันฝนตกมันจั่งหลายแต่ว่าบ่ตกมันก็บ่ค่อยปานใดดอก
ฝนบ่ตกนี่หายากเลย
คือจังลมว่อยๆเมื่อคืน
คันลมนี่จับเอาเลยแล้ว กระโดดข้ามทางหมดแล้วครับผม
ปลา ปลากำลังเบื่อน
แม่นบื้นมื้อนั้นบื้นขึ้นทางเลยแหละ ปลาคอน้อยกำลังงามๆเลย กำลังป่น
จัก สองสามตัวไอ้ปนก็พอแล้ว กินเท่าละหน่อย
ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับวันที่30ตุลาคมนี้ครับใกล้แล้วครับ อีก
ใส่ให้รูปใส่เบ็ดมันบาวะต้องซักเอาเนาะ
29 มื้อ มื้อนี้วันที่1พี่น้องที่อยากได้เสื้อ รุ่นใหม่เสื้อบนกฐินครับ ทัก ถ้าเสื้อรุ่นใหม่ต้องทัก เพจ รัตนาพรแบรนด์ครับ
ประธานห้าง
เสื้อกฐินน่ะ320บาทครับ ให้บัตรไปนำใบหนึ่ง
นะเอาอย่างทุกคนมาบ่
พร้อมส่งเลยครับ320
มันจะคู่ขึ้นมาอีก
แต่ว่าอยากซื้อแต่บัตรซื้อๆก็ทักทางเพจพ่อแม่ได้ครับถ้าเสื้อต้องเพจรัตนาพรแบรนด์ครับ หมาเห่าหยังน้อ มื้ออื่นเป็นงานรับเชิญครับมื้ออื่น งานของ ศิลปินผู้ไทย พ่อวีรพงษ์วงศิลป์ ช่วงนี้ป้าหลายครับ กับฝนตกนี่ ถ้าลมนี่คักกว่านี้อีกครับ บรรยากาศยามค่ำ มื้อนี้ครับ ได้ยินเสียงหมาเห่า
เขาใส่เบ็ด
หืม
เขาใส่เบ็ด
คนใส่เบ็ดบ่
พูดไปอยู่เปล่า
อ๋อ
ปากซ้าย
บ่ได้เปิดไฟโรงรถแมงมันหลาย
ใส่เบ็ดอยู่ถง
แมงหลายแฮงไหม ในครัวก็เปิดดวงเดียวนะ เดี๋ยวมันสิลงลาบเป็ด
ไอ้เทียมันเอาอย่างไรมันไปสอน ไอ้เทียมันเอาอันนี้ลูกกลัว ก็คือลูกกลัวยังกว่าตัวเอง นี่
อ๋อคือเปิดประตูผู้ใดมานะ
ไอ้
เปิดประตูนี่
ไอ้ ตามมั้ง
อ๋อ
ผู้ได้
มื้อนี้ก็ ยินดีนำผู้โชคผู้หมานครับผู้บ่หมานก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ
โอ้พูดไวๆไปหรอ ยังไงจะมาไปเปิดประตูให้กัน
กำลังเตรียม ลาบเป็ดต้มเป็ด คิดฮอดพ่อนนท์เด้ลาบเป็ด พ่อชิตะ
ดาวอะไรมาแย่ง อาจารย์เลย
มันขนาดย่าง ไฟลุกบุ่มๆเลย กำลังย่าง
โอ้บ่ได้เอาไปถ่ายคลิปเอาเนาะสอนถ่ายเขา
ได้
โอ้ยตานเลยตาน
ไม่ส่วนไทยเนาะคนขี่ขานยัง
ส่วนมาทางไหนทางปุ่น
ฮะ เว้ยทำใดก็มีแห้งดอกไกลๆก็มีแห้ง
มึงเนี่ยเราบอกตัวหนาว่าบ่ได้เลยว่าจะบอกมาบ่ได้ไปทางหาแย่งไป
เอาเป็นผู้สาวเหรอเนาะ
ผู้สาวข่อยได้ผัว
เถียงกันเนาะ
ได้มาก
เถียงกันเนาะ
แม่น่ะว่า
เอา <laughs> คือขำข้างเลย ง่วงนอนบ่ง่วงนอนบ่
ไปเที่ยว
ลอย เข้าห้องน้ำลอยลอย
เข้าห้องน้ำลายบ่เจ็บท้องเอายามากินไหม
เราบอกให้กินมาสมโอมันบ่เกี่ยว
สมโอกำลังมาเนาะ
งั้น
สิได้ไปเขียนอันนั้นอีก วิชา
เกลือแร่เด้อีโน่
มันส่วงแล้วล่ะ มันส่วงตั้งแต่มัน
ไปการบ้านบ่ ถ้ามีเวลามันไล่ให้มันเลย
จักหน่อยพอลุงเดี๋ยวลาบเป็ดแล้วก่อนค่อยไปซักปลา
งั้น มีคนไพ่ของนะ คนไพ่ของแล้ว
คันเจ้าสิกินป่นเจ้าข้างหม้อไว้เลยก็ได้ ต้มน้ำปลาแดกไว้ถ่าเลย
มีคนนั่น
ได้แท้แน่นอนเสื้อนี่
มีคนไพ่ของอะเด้พ่อเอก
เจ้าเอาไผไปพายของ
นี่เด้
บ่
สวดไปแดงเนาะ ว่าแม่นผู้ใดใดแม่นในรถไปแดงคนเดียว สวดป้ายแดง ไม่ไม้ป้ายแดง
มื้ออื่นครับ พี่น้อง จากเบิ่งกลุ่มปิดกะเพิ่นมีกลุ่มปิดครับ ทางศิลปินผู้ไทย
ฮ่าฮ่าโอ้มีหลักฐานดอก
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้ามีหมอลำเบิ่ง